ทีนี้ครับกลุ่มเดิมนะครับ กลุ่มเดิมให้เดิน พิจารณาทั้ง 4 ภาพครับ โทษครับทั้ง 5 ภาพครับ แล้วกลับไปเขียนอีกกลุ่มละ 1 ภาพฮะ
เป็นภาพที่เติมจากหลาย ๆ อันที่ขาดคิดว่าขาดแล้วก็ลอกเพื่อนมาบ้าง คือเรามองว่าอันนี้จะเป็นภาพของ การเปิดเสรีอาเซียนซะส่วนใหญ่คือเราอาจจะเป็นปัจจัยจากภายนอกแล้วก็ภายในด้วย ก็คือเรามองว่าต่อไปเนี่ยค่ะพอเวลาเปิดแล้วอ่ะมันจะ ขบวนการภาคประชาชนที่ต้องออกมาขับเคลื่อนและออกมาต่อสู้นี่ที่ประเด็นที่คล้ายคลึงกันนี่ค่ะมันจะมีเพิ่มขึ้น ต่อไปเราอาจจะเห็นคนถือป้าย เรื่องที่ดินเรื่องสัญชาติเรื่องทุกอย่าง แต่มันไม่ใช่มาจากประเทศไทย แต่มันอาจจะมาจากหลาย ๆ ประเทศ อาจจะเป็นไม่ใช่ใน AEC หรือว่าเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องเดียวกันมาจับมือกัน อย่างตอนนี้มีแล้วก็คือประเด็นเรื่องน้ำโขงที่เราเห็นก็คือการสร้างเขื่อนที่จีน ก็ปัญหามันก็ถูกยกระดับไปอีกชั้นหนึ่งจากที่เป็นปัญหาของคนในประเทศไทยอะไรแบบนี้ แต่พอมันมีปัญหาเชื่อม คนก็ต้องออกมา อาจจะเห็นภาพที่แบบชูป้ายและประท้วงสำนักงาน AEC ก็ได้นะคะ
มุมหนึ่ง ในภาพน้ำเสียเนี่ย ถ้าเกิด ปราสาททรายเกิดล่มสลายลงมาเนี่ย มันก็จะมีปัญหาเกิดจากปัญหาการไม่สามารถดูแลตนเองปัญหาการว่างงานปัญหาความล้มเหลวด้านการพึ่งพาตนเอง สูญเสียสิทธิครอบครองที่ดินอพยพเข้าสู่เมืองหรืออาจจะ อย่างเช่นไอเดีย expand of city ก็คือเมืองเนี่ยเข้าไปกลืนชนบท สังคมปรับตัวเพราะสังคมปรับตัวไม่ทันเวลาและขาดภูมิคุ้มกันซึ่ง ผมมองว่าตรงเนี้ยมันก็อาจจะเห็นภาพ อีกด้านหนึ่งเลย อาจจะมันเป็นอีกเหมือนกับเป็นอีกสภาพสังคมหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่ว่าสังคมนี้ล่มสลายแล้วมันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของเหมือนกับการปกครองนะครับ มันอาจจะไม่ได้ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่แย่
ผมคิดว่าในภายใน 15 ปีข้างหน้าก่อนที่จะไปถึง
ได้ได้ ฮะ
ไอ้ความเปลี่ยนแปลงในอนาคตตรงนั้นจริงๆเนี่ยเราจะต้องเจออุปสรรคมากในการหาความสมดุลของ
ได้ได้
ความเจริญกับนะครับความเป็นเมืองกับวิถีชีวิตชนบท
ไม่ไม่ไม่
จะทำไงให้การพัฒนาเนี่ยมันอยู่ในจุดสมดุลตรงกลางที่ต่างฝ่ายต่างได้สิ่งที่ต้องการนะฮะจะทำไงให้เราสามารถบริหารจัดการป้องกันภัยพิบัติในขณะเดียวกันก็ไม่ทำลายระบบนิเวศเราก็จะอยู่กับคำถามในการหาจุดสมดุลนี้ไปอีกนาน
อ๋อมีคนเรียกเราใจแอนเรา
ซึ่งสุดท้ายแล้วสมดุลนี้แหละมันเรื่องที่ยากที่สุดที่จะหา
ไม่ใส่ใจแอน ชอบแกล้งชาวบ้าน
นะครับ แต่มันสุดท้ายคือหนทางที่ดีที่สุดในการทำให้
แนะนำ งานหน่วยราชให้
โลกที่ในอนาคต
จบได้
มันเป็นสุขนะครับ
ครับเกี่ยวกับประชากรล้นโลก ซึ่งส่งผลกระทบให้กับประเทศไทย
น้องทำไมเป็นผู้กำกับ
ไม่ว่าจะในเรื่องทางเศรษฐกิจหรือว่าในเรื่องการ
ที่น้องโอมทำอีโฟแบบ
จัดการทางทรัพยากร
ได้ความตาม
ดังที่จะเห็นจากรูปนี้ก็คือว่า
เข้าคุกเลย
เกิดความขาดแคลนขึ้น
เออดีนะ
แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับการแย่งชิงทรัพยากรนะครับ
ผมจะกินผม
บวกกับ ประชาชนเองเนี่ยก็ตื่นตัวเข้าถึงข้อมูลเทคโนโลยีข่าวสาร ส่งผลให้ประชาชนก็ไม่ได้ยอมรับกับเรื่องที่จะต้อง ตกเป็นเบี้ยล่างของสังคมหรือว่าทรัพยากรที่ตนเองควรจะเข้าถึงแต่ไม่ได้เข้าถึง จึงก่อให้เกิดการต่อสู้ทางชนชั้นหรือว่าการต่อสู้เพื่อ การกระจายรายได้และความเท่าเทียมทางเศรษฐกิจนะครับ ก็ในท้ายที่สุดก็ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบขึ้น